เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหั
ครับผมวันนี้นะฮะผมก็อยู่กับแกงส้มนะฮะวันนี้มาซ้อม
ว
กับพี่ๆนะครับกองดุริยางค์ทหารเรือนะฮะเพื่อที่จะไปเล่นกันที่งานนะครับทีวี3สัญจรนะฮะต้องบอกว่า ตื่นเต้นมากๆนะครับไปซ้อมแบบโอ้โหเต็มแบนเลยนะฮะต้องบอกว่ากับพี่ๆทหารเรือเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำงานเขามานอกจากมางานนี้เนี่ยคือ MV นะฮะอย่างที่หลายๆคนได้ดูกันนะฮะก็เป็นทหารเรือนะแล้วก็มีพี่ๆจาก กองดุริยางค์ทหารเรือเนี่ยไปเข้าฉากไปเล่นดนตรีจริงๆด้วยซึ่งวันนี้ผมก็เจอพี่ๆพวกนั้นที่เล่นใน MV ด้วยนะครับต้องบอกว่าเหมือนได้แบบบรรยากาศเนาะกลับมาแล้วก็ต้องบอกว่า MV เพลงเนี้ยเราตั้งใจทำมากๆให้ออกเป็น ทหารเรือแล้วก็ให้ความสมจริงเนี่ยมากที่สุดนะถ่ายทำกันโหเรียกได้ว่ายาวนานนะฮะก็ต้องบอกว่า เราตั้งใจมากๆแล้ววันนี้เนี่ยดีใจเพราะว่าได้ข่าวมาว่าตอนนี้ยอดวิวใน MV เนี่ยโอ้โห ไปถึงล้านกว่าแล้วนะครับทะลุล้านกว่าแล้วนะฮะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าผมเนี่ย ตั้งแต่ลง MV มาผมไม่คือมีโอกาสได้ไปเข้าไปดูเนี่ยนานๆครั้งนะครับเพราะว่าไม่ว่างแล้วพอไปดูเนี่ยเฮ้ย ได้ข่าวว่าคือตอนนี้ล้านกว่าแล้วขอบคุณมากๆที่เข้าไปดูกันนะฮะคือผมดู MV ผมยังแบบชอบเลยหวังว่าทุกคนจะชอบไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับกับ MV คุณและคุณเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ MV เนี่ยตอนนี้ ได้ข่าวว่าเพลงติดอันดับหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า คลื่นวิทยุทั่วประเทศเลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ขอกันได้เยอะมากขนาดนี้คือไม่เคยแบบว่า มีเพลงที่ขึ้นชาร์ตไปได้เร็วขนาดนี้ในตั้งแต่เพลงของผมที่ปล่อยมานะฮะขอบคุณมากๆจริงๆที่ยังให้การตอบรับกับเพลงของผมมาโดยตลอดนะขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะก็รวมไปถึงตามชาร์ตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดดาวน์โหลดนะครับ iTunes นะฮะหรือแม้แต่ ดอกจัน123นะฮะของแกรมมี่นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีติดอยู่ในชาร์ตเนี่ยเยอะมากๆนะฮะขอบคุณนะที่ทั้ง ชอบเพลงนะฮะดู MV นะฮะแล้วก็ยังอุดหนุนของแท้นะครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินขอบคุณมากจริงๆครับผมจริงๆเรื่อง MV ของคุณและคุณนั้นหลายๆคนก็ถามเนาะว่าแบบเฮ้ย เพลงนี้มันดูแบบเปลี่ยนไปเนาะแบบเขาเรียกว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆกับ MV เพลงนี้ที่เกี่ยวกับตัวผมแล้วค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะด้วยแบบเนื้อเรื่องนะฮะหรือว่าตัวเพลงหรือแม้แต่หลายๆคนก็แอบทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมดูตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละฮะจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือเป็นขั้นตอนการทำงานที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ทุกคนแล้วนะฮะกับเรื่องทั้งการทำ MV ภาพสวยมากเหมือนแบบเหมือนหนังสั้นอ่ะคือเรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนดูออกมาเป็นกึ่งซีรีส์นิดๆนะฮะจะได้แบบ ดูแล้วแบบมันต่างไปจาก MV ตัวก่อนที่ผมเคยทำมาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รวมไปถึงถ้าเรื่อง สุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยเราก็นะต้องฟิตนิดนึงนะฮะเพื่อแบบว่าตามพี่ๆศิลปินคนอื่นเขาให้ทันนะฮะคือมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยแหละนะฮะเราก็อยากทำให้แบบ ทำงานตรงนี้มันก็สุขภาพสำคัญเนาะก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแบบการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยดูแลให้ได้มากที่สุดก็จะดีจะทำให้แบบเราจะได้แบบ fresh ตลอดเวลาด้วยครับผม
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ที่ทีวี3สัญจรนะแต่ว่าวันนี้นี่เป็นการซ้อมก่อนนะฮะเราจะมาซ้อมนะครับกับ วงนะครับกองดุริยางค์ทหารเรือนะครับเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงครับ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้ง รักที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม เศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาด
ครับขอบคุณครับ
ยิ่งดังเสมอกันตลอดเลยเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าซ้อมคุณนั้นไปเนี่ยตื่นเต้นมากคือแบบ
มัน
มันเป็นอีก feel หนึ่งนะคือมันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบสดของดนตรีเยอะมากแล้วแบบ
ใช่แต่มันมีเบาแรงที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ไง แล้วเวลาพวก วงเขาขึ้นเนี่ย
ฟังแล้วแบบโอ้โห
มันเหมือนกับ
อยากเล่นทุกงานเลยอยากได้เล่นทุกงาน
ไม่ได้โดดเด่นอะไร
แล้ว เป็นวงที่ใหญ่แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีหลายชิ้นมาก
นะผมเที่ยวที่ท่านที่ย้อนมาเนี่
ใช่คือเป็น full band
ยก็ซอฟลงมาซะหน่อย
full band แล้วก็มันทำให้แบบเขาเรียกว่ามันได้สีสันของเพลงมากขึ้น
อ่ะขออีกทีครับ
เนี่ยท่อนแรปอะไรเงี้ยมันก็แบบเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราไปดูกันกับ Rap Tape 4 ชั่วโมง
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาพลันคิดถึงใครภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกลรีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์เธอมาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello แค่สบายใจไม่ขอฟ้าสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้ใคร รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
เรียบร้อยไปแล้วครับ ตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากคือแค่เทป4 ชั่วโมงเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปแบบเป็นอีก feel นึงเลยอ่ะร้องก็ที่ร้องก็ยังแบบเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆฮะสุดยอดมากๆเดี๋ยวไปดูว่าวันจริงจะเป็นยังไงครับผม
เรามาก
คือ มันมีความสุขนะเพราะว่าเรามันเป็นอะไรที่แบบเราผูกพันมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้ววันนี้แบบมาเหมือนเล่นเป็น band เต็มๆวง
ครับขอย้ำเรื่องเวลา
มีโอกาสน้อยมากครับแล้วพอมาเจอแบบนี้แบบเออมันแบบมีความสุขมากฮะสดใสมากจริงๆครับ
รถออกนะครับ 10 โมงนะครับ
ช่วงหน้านะคะ กลับมาตามติดแกงส้มขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรมอบความสุขให้กับแฟนเพลงชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ จะสนุกสนานขนาดไหนติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่